มามาค่ะท่านผู้ชม มาเอาเห็ดนาแลไปแกงค่ะ หลายโพดหลายโพค่ะ อยู่สวนนาของป้าแมงเองค่ะ มาเอาไปแกง มาเอาไปแกงค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับป้าแมงอีกแล้วนะคะ หน้ามันเลยค่ะ มาดูป้าแมงจะ เอาอะไรให้ดูเห็นไหมคะ เห็ดนาแลค่ะ ภาษาบ้านป้าแมงนะคะ เรียกเห็ดดินชนิดนี้นะคะ เห็ดนาแลค่ะ เห็ดหน้าแหล่นะคะ หรือเห็ดหนาแหล่นะคะ เป็น ครั้งที่3แล้วนะคะ ที่สวนนาของป้าแมงให้เห็ดอันนี้ค่ะ วันนี้ป้าแมงนะคะ ลูกบอกว่าแม่เห็ดนาแหล่ออกแล้ว คนอื่นเขาไปเก็บแล้วเขาก็โพสต์ลงนะ แม่ไปดูที่สวนนาเราด้วยนะ วันนี้ไปเขี่ยดูนะคะป้าแมงก็ไป ปรากฏว่าออกจริงๆขายไหมคะ มีแต่ดอกตุมๆนะคะ เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวป้าแมงจะทำความสะอาดนะคะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วป้าแมงก็จะ ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่นะคะป้าแมงจะไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ <laughs> ดอกตุมๆดอกน่ารักน่ารักนะคะ เล็กๆนะคะ เยอะเลยนะคะ ป้าแมงก็จะทำความสะอาด มาช่วยป้าแมงทำความสะอาดเห็ดกันค่ะ มีดอกใหญ่อยู่นะคะท่านผู้ชมมีดอกใหญ่อยู่แต่ยังอ่อนอยู่นะคะ ไม่แก่นะคะ มีดอกใหญ่อยู่ไม่เท่าไหร่ ทำความสะอาด ทำความสะอาดเห็ดช่วยกันค่ะ <laughs> ช่วยป้าทำความสะอาดเห็ดกัน ดอกเล็กเยอะมากเลยนะคะกำลังตุมๆน่ารักน่ารักค่ะเห็นไหม โอ้ย <laughs> ตะกร้าเล็กๆเกือบเต็มเลยค่ะโอ้ยเดี๋ยวค่อยๆเอาออกมาก็ได้เนาะ <laughs> จะทำความสะอาด เยอะเลย เดี๋ยวให้ลูกๆเขามาแกงให้กินตอนเย็น กำลังน่ารักน่ารักเลยค่ะ กำลังน่ารักน่ารักนะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะ ค่ะ เป็นเห็ดดินเห็ดธรรมชาตินะคะ แล้วก็เป็นเห็ดที่ มีให้ตามฤดูกาลนะคะ ไม่ได้มีตลอดเวลานะคะ แล้วก็จะขึ้นตามพื้นที่ที่ชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็อุดมสมบูรณ์นะคะ <laughs> แต่ว่าที่สวนนาของป้าแมงก็อุดมสมบูรณ์เนาะ <laughs> ใช่ไหมคะ ที่นาของป้าแมงนะคะ ที่สวนนานะคะ แล้วก็ในบริเวณที่ทำกินของป้าแมงนะคะ จะมีหน่อไม้ป่านะคะ หน่อไม้ไผ่ป่า หน่อไม้ไผ่ ตรงนะคะ หน่อไม้ไผ่บ้านพ่อของป้าแมงปลูกไว้นะคะ แล้วก็จะมีทั้งเห็ด ผึ้งขม เห็ดยูคา แล้วก็ เห็ดปลวกนะคะ หรือเห็ดโคนนะคะ เห็ดปลวกค่ะ ที่สวนนาของป้าแม้งนะคะ แล้วก็จะมีเห็ด หน้าแหล่นี่นะคะ และเห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้าแหล่เนี่ยค่ะ เต็มเลยนะคะ อาจจะเป็นเห็ดที่มีให้กินตามฤดูกาลค่ะ ดูดอกเล็กๆค่ะดู <laughs> น่ารัก <laughs> ดูสิตะมุตะมินะคะ <laughs> ป้าแม้งก็ เตรียม น้ำนะคะ น้ำเกลือเจือจางค่ะ ไว้ เวลาเราทำความสะอาด แล้ว ตรงนี้นะคะ เราอาจจะทำความสะอาดไม่หมดแน่นอนนะคะ อาจจะมีเศษดินหรือ สิ่งปนเปื้อนนะคะยังไม่หมดนะคะ เราก็ต้อง ป้าแม้งก็จะให้แช่น้ำเกลือเจือจางนะคะ แล้วก็ไปทำความสะอาดอีกทีหนึ่งค่ะ เห็ดนาแหล่นะคะ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดชนิดนี้นะคะ ถ้าเราทำความสะอาดนะคะ ทำความสะอาดเขานะคะ เราไป เอาดินเอาสิ่งปนเปื้อนออกนะคะ จากเขานะคะ ไม่ถึงนาทีนะคะ ไม่กี่วินาทีนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนสีทันทีนะคะ เขาจะเปลี่ยนสีออกเป็นสีดำนะคะ แต่อร่อยค่ะ ป้าแม้งชอบกิน <laughs> ป้าแม้งชอบกินค่ะ มันวุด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 เวลากินแกงเสร็จแล้วนะคะ เหมือนเห็ดผึ้งหวานนะคะ เหมือนเห็ดผึ้งหวานเลย แต่ว่าเห็ดดินทุกชนิดนะคะ ป้าแม้งชอบกินหมด ป้าแม้งชอบค่ะ เห็นไหมคะ ทำความสะอาด เล็กๆ น้ำเกลือเจือจางจะช่วยให้สิ่งปนเปื้อนนะคะ ที่ติดอยู่ เช่น ดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราเอาออกไม่หมดนะคะ มันก็จะหลุดลงมานะคะ ทำความสะอาดเลย แล้วก็ตรงนี้ไปแช่ไว้ แล้วก็ไปทำความสะอาดทีหลังอีกทีหนึ่งค่ะ ก็วิถี <laughs> ชีวิต แบบ พื้นบ้านนะคะ แบบพื้นบ้านบ้านๆของป้าแม้งค่ะ ก็อย่างนี้แหละ ป้าแม้งก็มีความสุขตามอัตภาพ แล้วป้าแม้งก็ชอบแบบนี้ด้วยนะคะ ป้าแม้งถือว่าป้าแม้งโชคดีมากๆเลย ที่ป้าแม้งได้อยู่ที่ มีที่มีไร่มีนาพ่อแม่ทิ้งมาให้เนาะ ได้ปลูกบ้านปลูก แล้วมีที่ทำกินนะคะ ปลูกบ้าน แล้วมีที่ทำกิน แค่นี้ก็สุขใจแล้วเนาะ ป้าแม้งก็อยู่ตามอัตภาพของป้าแม้งนะคะ ไม่ค่อยวุ่นวายอะไร เห็ดก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ทำความสะอาด เห็ดยูคาก็เพิ่งหมดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ น่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วแหละ เห็ดผึ้งขมหรือเห็ดยูคาเนาะ ป้าแมงก็ไปเก็บมานะคะ เก็บมาแล้วก็ ต้มนะคะ ให้ น้ำขมนะคะ เขา มีความขมที่เข้มข้นนะคะ เจือจางลง แล้วป้าแมงก็แช่แข็งไว้กินนะคะ ตามฤดูที่มันไม่มีเราก็ไม่มีกินเนาะ ถ้าหากว่าเราเยอะๆเราก็เก็บถนอม ไว้กิน ใน ตอนมันไม่มีค่ะ เมื่อก่อนเห็ดนาแหล่นะคะ เห็ดอันเนี้ยนะคะ ออกเยอะมากนะคะ เมื่อปีก่อนนะคะ ไม่ใช่ปีที่แล้วนะคะ เมื่อปีก่อนป้าแมงเก็บไว้ได้เยอะเลยนะคะ เขาก็ให้ญาติพี่น้องแบ่งญาติพี่น้องแบ่งปันกันไปกินค่ะ ส่วนเห็ดปลวกหรือเห็ดโคนก็ได้เยอะ ป้าแมงก็แบ่ง ญาติพี่น้องไปกินนะคะ เนี่ยดีใจนะเนี่ยเห็ดนาแหล่ออกนะคะ ยังมีอีกครั้งเนี้ยป้าแมงจะได้แกงนะคะ กะว่าจะแกงแล้วก็เอาไป เป็นอาหารนะคะ ไปวัดค่ะ ลูกชายของป้าแมงยังไม่สึกนะคะ <laughs> แต่เขายังไม่ได้บอกวันนะคะ ใกล้จะเดือนหน้าก็จะเข้าพรรษาแล้ว สงสัยน่าจะอยู่ได้ครบพรรษานะคะ ป้าแมงขอภาวนาอยู่นะคะ <laughs> เห็นไหมคะ ได้ ไหม เห็ดหน้าแหล่นะคะ หรือเห็ดนาแหล่นะคะ ถ้าเราทำความสะอาดนะคะไป เขาจะค่อยๆเปลี่ยนสีนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะค่อยเปลี่ยนสีตามนี่ ตามโคนนะคะ แล้วก็ตามต้นของเขานะคะ เห็นไหม นะคะ เห็ดนาแหล่นะคะ เวลาเราทำความสะอาด ก็จะเปลี่ยน ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวป้าแมงขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ